ผสมผสานกันมาครับเล่น อยู่ที่เริ่มมา ถุมมาจังหวะนี้แม่ก็ยังอยู่ในการครอบครองบอลของเจ้าบอสเจษฎาครับเห็นมาต่อให้เจ้ากันแทงมาให้อังคารยิงเรียบร้อยเลยครับ ยิงยัดไปจังหวะนี้แม่ก็ไม่ผ่านอยู่ที่พิสุทธิ์แทงช่องมาให้เจ้ากันครับจังหวะนี้ยังอยู่ในการครอบครองบอลของเจ้ากันแทงช่องมาโล่งๆและเรียบร้อยครับเป็นคนมาให้บอสเจษฎา บอสเจษฎายิงและจังหวะนี้เรียบร้อยเลยครับแม่ครับวันนี้ มาให้พิสุทธิ์ยิงโล่งๆและเรียบร้อยเลยครับโดยธีรยุทธ์ครับ ยิงเรียบร้อยเลยครับพลิกกลับเข้ามาจังหวะนี้มีโอกาสได้สอยยิงมาก็ยังไม่ผ่านเจ้านาครับโอ้โห พลิกเข้ามาโล่งๆอยู่ที่ธีรยุทธ์และปั่นมาเรียบร้อยเลยครับโดยธนภัทรแทงช่องมาโล่งๆและแม่มันหลุดผู้เล่นของทีเด็ดลูกผู้ใหญ่ครับยิงมากก็ไม่ผ่านมือของเจ้านาครับ เอไว้ได้แล้วจังหวะนี้แทงมาให้ธนภัทรหลอก1 2และยิงแม่ก็ไม่ผ่านตัวของพนาวันนี้โอ้โหสุดติ่งทุกลูกครับแม่สปีดไปอยู่ที่ธนภัทรยิงแม่ ยิงวิษณุเราเมงบอลขึ้นไปส่งต่อให้ ธนภัทรยิงแม่ ธนภัทรยิงแม่ให้ ธนภัทรยิงแม่จังหวะนี้ทุบออกด้านหลังไหมครับ ที่เตวิทที่เตวิทและยิงสวนจังหวะนี้แม่ที่เตวิทและยิงสวนจังหวะนี้แม่และยิงสวนจังหวะนี้แม่ วันนี้ งานนี้เหนียวจัดครับ และผู้ตัดสินเป่าหมดการแข่งขันไป